กลุ่มแบงก์ขนาดใหญ่ต่างๆนะคะในส่วนของปัจจัยการเก็งผลประกอบการในไตรมาสที่ 2 นี้ยังมีน้ำหนักในการลงทุนในสัปดาห์นี้อยู่หรือเปล่าคะ
ก็ยังมีน้ำหนักใน สัปดาห์นี้อยู่นะคะ หุ้นกลุ่มแบงก์ก็อาจจะมีการ ขายทำกำไรออกมาบ้างในวันนี้นะคะอ่อนตัวลงมาแต่ว่าก็อาจจะมีแรงซื้อเข้ามาอีกได้อีกนะคะเพราะว่าผลประกอบการก็ใกล้ที่จะประกาศในสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับ การลงทุนในตัวตลาดอนุพันธ์ค่ะคุณพรรณงามคะตรงนี้เนี่ยแนวโน้มฟันฟลอเนี่ยเราประเมินว่ายังจะคงผันผวนอยู่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูแรงซื้อจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้เรามองว่าฟันฟลอจะยังคงเข้ามาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วไหมคะ
ค่ะก็ยังมีความผันผวนอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ต่างชาติก็ขายออกมาเล็กน้อยนะคะ 36.1 ล้านบาทนะคะแต่ก็ยังซื้อในตลาดตราสารหนี้ ปัจจัยบวกก็ยังมีอยู่นะคะก็คือมุมมองด้านเศรษฐกิจนะคะของทั้งเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้นในไตรมาสที่2นะคะเพราะฉะนั้นการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศในตลาดหุ้นนะคะในตลาด emerging market ก็น่าจะยังมีเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่าก็อาจจะลดลงไปบ้างเป็นบางช่วงหรือว่ามีการขายทำกำไรออกไปบ้างเป็นบางช่วงค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจัยในประเทศเองนะคะที่จะมีน้ำหนักแล้วก็มีผลต่อการลงทุนมีอะไรบ้างคะในสัปดาห์นี้
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะก็จะมีการประชุมครั้งแรกของ Super Board นะคะก็คือที่มีการตั้ง Super Board ของรัฐวิสาหกิจขึ้นมานะคะก็จะมีการประชุมครั้งแรกนะคะก็เตรียมที่จะรื้อผลประโยชน์ของบอร์ดรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะแล้วก็ทางด้านปลัดพลังงานคนใหม่นะคะก็เร่งที่จะเดินหน้าปรับโครงสร้างราคาพลังงานนะคะไม่ให้เป็นภาระกับกระทรวงการคลังแล้วก็กองทุนนะคะตามนโยบายของทางด้านคสช.นะคะส่วน ประเด็นด้านต่างประเทศนะคะใน วันพฤหัสนะคะก็จะมีรายงานตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะของสหรัฐแล้วก็วันพุธช่วงตีหนึ่งนะคะก็คือวันพฤหัสตีหนึ่งนะคะก็จะมีรายงานผลการประชุม FOMC ที่ประชุมไปวันที่ 17-18 มิถุนายนนะคะก็ ไม่น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วนะคะเพราะว่าเฟดก็คงนโยบายเหมือนเดิมนะคะลดวงเงิน 10,000 ล้านแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนะคะแล้วก็เฟดปรับลดคาดการณ์ GDP เหลือ 2.1 ถึง 2.3% จาก 2.9% น่าจะมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นนะคะกับเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะสำหรับการประเมินกรอบดัชนี SET50 ในวันนี้เราประเมินกรอบเท่าไหร่บ้างคะแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับการลงทุนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็แนวรับที่ 1,000 จุด แล้วก็ 995 จุดนะคะสำหรับ SET50 ส่วนแนวต้านที่
ค่ะ
1,010 จุด แล้วก็ 1,015 จุดนะคะ ส่วน SET50 Series U 14 นะคะ แนวรับที่ 995 จุด แล้วก็ 990 จุด แนวต้านที่ 1,005 จุด แล้วก็ 1,010 จุดนะคะ ในช่วงนี้เราก็มองว่าน่าจะแกว่ง sideway อยู่นะคะ ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ